ก็โอเคครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKAKAHOนะครับผมวันนี้ ผมก็จะมาสอนลง mod ภาพดำเหมือนคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าคอมใครแรงก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับ หรืออยากได้ FPS เยอะก็ลงนะครับ นี่นะครับใครคอมใครไม่แรงนี่แนะนำให้ลงนะครับจะลื่นมากนะครับ เดี๋ยวหาว่าลื่นไม่จริงอีกเดี๋ยวผมนี่ครับผมทำคลิปเอ้ยเมื่อวานเนี้ยผมทำคลิปผมบอกว่า ถ้าผลตอบรับดีผมจะมาสอนลงนี่ก็100วิวก็ถือว่าดีสำหรับผมนะ แบบไวไงวันเดียวเอง ก็ จะได้ลื่นด้วยไง เดี๋ยวผมจะสอนลงเนี่ยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดูนะ อันนี้ after นี่ก็คืออะไรวะ มันแปลว่าอะไรนี่แหละ ก่อนทำปะใช่ นี่นะ นี่นะ เอ้ยไม่ใช่ดีหลังทำ นี่นะท้องฟ้าสีดำนะ ดู FPS เห็นไหมครับ ผมซูมไว้ด้านล่างอะ ประมาณ 90 นะ แล้วดูตอนยังไม่ได้ทำ เนี่ยครับตอนยังไม่ได้ทำประมาณ 70 เห็นไหมครับ 70 60 นะครับ โคตรต่างอ่ะไม่มันก็ไม่โคตรหรอก มันอยู่ที่คอมบางคนนะบางคนก็ต่างเยอะ บางคนก็แทบไม่ต่างนะครับ ใครสนใจวิธีลงข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอบนต้นคลิปก่อน ก็ นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ไลท์บักด้วย ที่จริงมันไม่ใช่ไลท์หนึ่งนะ ไลท์มันบักไม่รู้เป็นไร ผมไปดูอีกอันหนึ่งอ่ะ มันไปไลท์เป็น10ละ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าผลตอบรับดีอยู่ ก็จะมาสอนลงกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไฟล์ การลง ท้องฟ้าดำนะครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอผมให้ลิงก์ใช่ไหมเนี่ยปั๊บ นี่นะครับลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ด้านล่างคลิปนะครับ เข้ามาใช่ไหมเรากดโหลดตรงนี้เลย แล้วมันจะเขียนว่าไม่สามารถสแกนไวรัส เราก็โดดต่อไปครับ ไม่มีไวรัสครับ แต่ไอ้กลางคืนหมดตัวเนี่ยมันลงติดง่ายเว้ย แต่ข้อเสียคือ มันไม่มีดาวครับ มันก็อาจจะเป็นข้อดีแหละ มันไม่ได้ตกแต่งเว้ยคนดู มันเหมือนเราแค่แบบไปลบอะเขาเรียกว่าอะไร ไปลบ texture ฟ้าออกเฉยๆอะไฟล์มันก็จะน้อย แบบ ดัดแปลงเกม เอ้ย ดัดแปลงตัวเกมอะนะครับ ลบ texture ฟ้าออกเอ้ยผมพูดอะไรเนี่ย ก็โอเคครับตามนี้ เดี๋ยวผมไปดูก่อนคน นี่นะครับ เนี่ยประมาณอะไรวะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเขียนว่าลิงก์ท้องฟ้าดำ คนดูก็มาโหลดตามลิงก์พวกเนี้ย เนี่ยลิงก์พวกนี้ก็ไปติดตามได้นะครับ หรือทักมาก็ได้ อยากคุยอะไรก็ทักมาได้นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้เนี่ยประมาณตรงนี้แหละ น่าจะอ่านออกแหละ หวังว่านะ หวังว่าจะไม่มีใครอ่านไม่ออกนะ ก็โอเค นะครับโหลดมาเลย พอโหลดมาแล้วใช่ไหมครับไฟล์มันจะมาอยู่ตรงนี้เว้ย คอมผมโลโก้ก็ไม่ต้องใส่นะเพิ่งลง Windows ใหม่ ไฟล์มันจะมาอยู่ตรงดาวน์โหลดนะครับหรือว่าบางคนอาจจะตั้งนะ default มันอะ มันจะอยู่ตรงดาวน์โหลดนะแล้วผมก็ลากอะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกเดี๋ยวงง ผมเข้าใจคนงงไง เนี่ยสมมุติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลากมาตรงนี้ไม่ต้องลากก็ได้นะ แตกตรงนี้ได้เลยแต่ผมอยากให้มันง่ายไงให้มันดูง่ายอย่าไปสนใจเอาง่ายๆอะ สมมุติเมื่อกี้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เนี่ยเราได้ไฟล์มาใช่ไหม เราไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้เรา double click เลย แล้วก็เข้าเนี่ย แต่ผมจะแตกไฟล์ให้ดูเพื่อมันไม่งงกับคนที่แบบไม่ค่อยเป็นงานนะ เดี๋ยวผมแตกไฟล์ให้ดูเลยขั้นแรกแตกไฟล์ พอได้ไฟล์นี่นะ เห็นไหม ผมจะแตกอัน3นะเอ้ยอันสุดท้ายเลย มันจะเป็นโฟลเดอร์มาอีกโฟลเดอร์เลยแนะนำว่าแตกอันสุดท้ายนะ พอได้โฟลเดอร์แบบนี้มา เนี่ยเห็นไหมไฟล์คิตตี้เส้นอะไรนะ ใช้อ่านถูกป่ะไม่รู้ ได้ไฟล์งี้มานะเราต้องหาตัว FiveM ให้เจอซึ่งผมมีอยู่แล้วนะก็คือตัวนี้ นี่ครับเห็นไหม FiveM ผม พอได้แบบนี้แล้วนะคลิกขวาไปที่ FiveM แล้วก็ Open File Location นะครับ หรือใครเป็นภาษาไทยไม่เห็นว่าตำแหน่งที่ตั้งแฟ้มนะครับกดเข้าไปเลย ผมมันจะสอนช้าๆหน่อยครับกันคนดูงง เราก็ลากอะไอเนี่ยไปให้สุดเลยเว้ยแล้วมันจะแบ่งหน้าจอ แล้วอีกหน้าจอหนึ่งอะเราก็เลือกเป็นไฟล์ที่โหลดมานะครับก็เป็นไฟล์กลางคืนนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะ ไงต่อนะครับ กดไปที่รูปหอยทากสีเขียวนะครับ กดเข้าไปปั๊บ พอเข้ามาแล้วนะครับ ไฟล์มันอยู่อันที่2นะครับเห็นไหมที่เขียนว่า Citizen นะครับกดเข้าไปครับ นี่นะครับ Citizen นะกดเข้าไปทีนี้นะครับให้กด คุมดำนะครับแล้วก็ลบ หรือก็ Ctrl A ลบก็ได้ครับ เนี่ยครับ Ctrl A delete เลยครับ หรือว่าทำอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนไม่รู้คีย์ลัดนะครับลากคุมให้หมดแล้วก็คลิกขวา ดี Shift นะครับกด Shift ค้างนะต้องกด Shift ค้างด้วย ก็คือมันจะลบไปเลยนะถ้าเราไม่กด Shift ใช่ไหมมันจะไปอยู่ในถังขยะเราต้องลบ2ต่อ ตรงนี้เรากด Shift ค้างด้วยครับShift นะ แล้วก็กด delete นะครับแล้วก็ yes พอลบไปหมดนี้แล้วนะใช่ไหมครับไฟล์ Citizen เราเนี่ยโล่งละ แล้วก็มา ไฟล์กลางคืนนะครับ นี่นะ ไฟล์กลางคืนที่เราเพิ่งโหลดมาใหม่ๆสดๆนะครับกดเข้าไป ทำเหมือนเดิมครับ Ctrl A ลากลงไป หรือไม่ก็ไอ้นี่ก็ได้คลิกนี่นะครับ หรือไม่ก็คลิกคลุมดำนะ คลุมดำปั๊บแล้วก็คลิกแล้วก็คลิกซ้ายค้างนะลากไปเลย แค่นี้นะลงไฟล์เสร็จ ถ้าเราไม่อยากให้มันลบเครื่องเราก็ลบทิ้งไปเลยนะไฟล์ท้องฟ้าดำอะ ที่มันเขียนว่ากลางคืนกลางคืนนะครับลบเลย Shift delete นะครับ Shift delete แล้วก็ yes แค่นี้นะครับลบนะ เดี๋ยวบางคนถามวิธีเขาเรียกว่าอะไรวิธีลบอีก แบบบางทีแบบมันไม่เข้าอ่ะท้องฟ้าดำมันแบบไม่สวยอ่ะ ก็วิธีลบนะ ไปที่ FiveM นะครับคลิกขวา Open File Location นะครับแล้วก็ App Data เอ้ยรูปหอยทากเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวงงไง หอยทากสีเขียวใช่ไหม กดเข้าไป แล้วก็ไอ้นี่นะผม กดเข้าไป Citizen เลยนะครับแล้วก็ลบได้เลย เดี๋ยวตัว FiveM มันจะทำการ โหลดใหม่ให้ โหลดไฟล์ที่สูญเสียไปอ่ะมันแทนไฟล์ได้นะ โอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับเราเข้าเกมไปดูเลยว่าติดไหม ก็ ติดนะครับท้องฟ้าดำนะครับ เห็นไหมท้องฟ้าดำติดนะครับ ตอนนี้ก็รอเข้าเซิร์ฟนะเข้าช้านะครับใครใช้ SSD ก็ไวหน่อย ใครใช้ฮาร์ดดิสก์ก็ช้านะ แต่ก็รอได้นะ เนี่ยเห็นไหมท้องฟ้าดำอะ ท้องฟ้าดำแบบนี้มันแค่ลบไฟล์เกมนะครับ แค่ดัดแปลงนิดหน่อยนะมันก็แบบไม่ค่อยสวยหรอกมันดำแบบดำไปเลยอะ มันมีดำแบบมีดาวด้วยนะ เหมือนผมเคยเห็นอยู่นะแบบมีดาวมีลายอะไรอะ แบบนั้นมันจะแบบสวยฝ่านะ แต่ว่าแบบใครในเรื่องก็แบบนี้นะ แต่ผมล็อก FPS ไว้นะ FPS มันก็อยู่แค่60นะมันไม่ไปไหนหรอก ก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดูว่าลื่นแค่ไหน สเปคคอมเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับว่าสเปคอะไร อันนี้มันยิง เดี๋ยวนะครับ ไปที่ฝึกบูตก่อน แบบไม่ค่อยโหลดว่ะ โหลดอยู่ นี่เห็นไหมมันจะตัด texture เงาออกไปเลยนะครับ เงาที่ไม่มีแล้ว อ๋อมันไม่มีเงาเพราะมันเป็นกลางคืนนะครับถ้าเป็นกลางวันอะมันจะมี ผมฝึกบูตอยู่ เฮ้ยจะโชว์สักหน่อย เฮ้ย ผมยังทำไม่ค่อยเป็นนะ มันต้องฝึกเว้ย ผมเพิ่งฝึกวันนี้เลยนะไอ้ฝึกบุตรอะ นี่เฮ้ย ไม่ติดวะ ไอ้นับลื่นมากนะครับ อีโมแบบโกโก้ นี่ เฮ้ย ใครทำเป็นก็สอนผมได้นะ ผมฝึกอยู่ ดู YouTube มาแหละ ดูมาคลิปหนึ่งอะเห็นเขากดผมก็กดตามเขา ผมไม่ได้ฟังเขาพูดนะว่าเขาบอกให้ทำไงมั่งอะผมดูเขากดปุ่มไง ผมก็ทำตามอะ ก็ลื่นนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยไม่ติดอะ เฮ้ย จะโชว์ดูสักหน่อยเสียฟอร์มหมดปะเนี่ย เฮ้ย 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 กูไม่ทำละ ขออนุญาตนะ ผมว่าไม้พูน่าจะทำง่ายวะ เฮ้ย โทษทีครับ เหมือนไม้มันจะเปิดไม่ได้ด้วยนะ มันกันคนบัฟมั้ง ถือว่าทำได้ดี เฮ้ย ผมว่าผมเทสเพลินไปละ เชี่ยมันวะ มันตรงไหนเนี่ย อย่างไอ้นี่ใครไม่ได้เลย เอ้ย บูติด บูตี 100% นะครับ เอ้ย บัตรซบเอ้ย อ๋อ ลืมไปนี่ว่ามาเทคอมโทษที ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลื่นมากนะครับ ลงติด 100% นะมอดนี้ มันไม่ได้อะไรเยอะแยะนะเลยมันลงง่าย ถ้าแบบมอดที่ texture เยอะๆ แบบมีดาวมีอะไรมันลงติดยากฝ่านะความคิดผมอะ เว้ย ไม่เกี่ยวดิ ผมลองลงมอดอื่นแล้วแม่งไม่ค่อยติดไง แต่มอดนี้ลงกี่รอบก็ติดไง ใครไม่ติดทักมาถามได้ครับ เดี๋ยวสอน ก็โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมไปแล้ว
แชร์ด้วยครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมาลงครับ ผมจะตัดต่อให้ดีๆแล้ว โอเคครับ ไว้เจอกันครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุกกู้